การสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปรียญธรรม หก ประโยค สนามสอบส่วนกลางที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานเปิดพร้อมกล่าวให้โอวาท และนำคณะผู้เข้าสอบเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล ถวายพระราชกุศล เปิดสอบอย่างเป็นทางการกับการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของเปรียญธรรมหกประโยคถึงเปรียญธรรมเจ็ดประโยค สอบวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้สนามสอบส่วนภูมิภาคคณะสงฆ์หนกลางวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีผู้เข้าสอบ สามร้อยห้าสิบแปด รูปจาก ยี่สิบเก้า สำนักเรียนการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทปนดแสงเทียน รองอธิบดีบังคับการสำนักพระราชวังเชิญภัตตาหารเพล น้ำปานะ และสิ่งของพระราชทานโดยพระราชศรัทธา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถวายแก่ผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวง ขณะที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและในฐานะประธานสนามสอบ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดสอบบาลีสนามหลวง ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยได้มอบโอวาทแก่ผู้เข้าสอบ ความสำคัญตอนหนึ่งว่า การทำหน้าที่ของเราตอนนี้คือการศึกษาพระปริยัติธรรม ถือเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาทางหนึ่งของศาสนทายาท ดังนั้นการทำหน้าที่ของท่านทั้งหลาย ถือว่าได้ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งแล้ว
ท่านทั้งหลาย ในฐานะพระภิกษุสามเณร ผู้ได้มาบรรพชาอุปสมบทในพระศาสนาแล้ว ย่อมดำรงอยู่ในฐานะแห่ง ศาสนทายาท คือผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม เป็นธุระหนึ่งในการศึกษาของ พระภิกษุสามเณร การทำหน้าที่ ของเราทั้งหลายในขณะนี้คือการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจรรโลงพระศาสนาที่สำคัญประการหนึ่ง ทั้งนี้ เพราะถ้า พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นสาธารณทายาทไม่ศึกษาเล่าเรียนแล้ว คนอื่นใครเล่าจะมาศึกษาเล่าเรียน หรือถ้าจะพึงมีผู้ศึกษาเล่าเรียนบ้าง ก็จะมั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นไปเพื่อการจรรโลงพระพุทธศาสนา ดังนั้น การทำหน้าที่ของเราทั้งหลายจึงถือได้ว่า ได้ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่ง เพราะ พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ต้องมีความรู้ในหลักธรรมอย่างถูกต้องและชัดเจนจึงจะสามารถดำรงพระศาสนาไว้ได้
ภายหลังการกล่าวโอวาทเปิดการสอบบาลีสนามหลวง เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้นำพระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบกว่า สามร้อยห้าสิบแปด รูป ร่วมเจริญจิตตภาวนาถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมวงศานุวงศ์ และถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา จากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้เยี่ยมชมสนามสอบ ตลอดทั้งให้กำลังใจแก่คณะกรรมการคุมสอบและผู้เข้าสอบ และเพื่อให้เป็นไปตามประกาศสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในการสอบประโยคบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเข้าสอบจำเป็นต้องมีมาตรการความปลอดภัย อาทิผู้เข้าสอบต้องผ่านจุดตรวจคัดกรองแบบ เอ ที เค ห้องสอบเป็นพื้นที่โล่ง อากาศถ่ายเท จัดพื้นที่เว้นระยะห่าง มีจุดบริการล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์ โดยสนามสอบวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย ตลอดจนใช้พื้นที่ศาลารอบพระอุโบสถเป็นสถานที่รองรับผู้เข้าสอบ
บันทึกข้อมูลนะครับที่สามารถแสดงผลได้ นะครับ